สวัสดีค่ะ เลขฮานอยวันที่ สิบห้า มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด หรือ สองพันยี่สิบห้า นะคะ ก่อนอื่นมาดูผลของเมื่อวานก่อนนะคะ เมื่อวานพิเศษ หกสามแปด เก้าสอง และ เก้าสอง นะคะ ปกติ ศูนย์สี่สี่ สี่หก ไม่ได้นะคะ วี ไอ พี สองสองหก หนึ่งแปด ได้สองหกนะคะ ก็สามตัวก็มาในวินนะคะ สองสองหก สำหรับวันนี้ หนึ่งสี่เจ็ดแปดเก้า หนึ่งสี่ หนึ่งเจ็ด หนึ่งแปด หนึ่งเก้า สี่เจ็ด สี่แปด สี่เก้า เจ็ดแปด เจ็ดเก้า แปดเก้า เดี๋ยวฉันตามเจ็ดอีกวันหนึ่งนะคะ วันเจ็ด วันนี้น่าจะมานะคะ เพราะว่าเจ็ดไม่มาสามวันแล้วนะคะ นี้ฟันให้เจ็ด พิเศษ หนึ่งเจ็ดแปดเก้า ปกติ วี ไอ พี หนึ่งสี่เจ็ด เก้า ตัวที่เด่นๆก็คือหนึ่ง เจ็ด และก็เก้า หนึ่งเจ็ด หนึ่งเก้า เจ็ดเก้า สี่แปด เจ็ดแปด หนึ่งเจ็ด หนึ่งเก้า เจ็ดเก้า วันนี้ดิฉันจะ จับสามตัวให้ในวินเลยนะคะ เพราะว่า ตามสถิติถ้าวินห้าตัวเขาก็จะ มาสามตัวในวินนะคะ หนึ่งสี่เจ็ด หนึ่งสี่แปด หนึ่งสี่เก้า หนึ่งเจ็ดแปด หนึ่งเจ็ดเก้า หนึ่งแปดเก้า สี่เจ็ดแปด สี่เจ็ดเก้า สี่เจ็ดแปด สี่เจ็ดเก้า สี่แปดเก้า เจ็ดแปดเก้า เบิ้ลหาม เบิ้ลหามก็จะเป็นหนึ่งสี่สี่ หนึ่งเจ็ดเจ็ด หนึ่งแปดแปด หนึ่งเก้าเก้า สี่เจ็ดเจ็ดสี่แปดแปด สี่เก้าเก้า เจ็ดแปดแปด เจ็ดเก้าเก้าอ้าว เจ็ดเก้าเก้าขออภัยนะคะ แล้วก็แปดเก้าเก้า วันนี้กันบน กันบนห้านะคะ กันบนห้า ห้าหนึ่งเจ็ด ห้าหนึ่งเก้า ห้าหนึ่งเจ็ดห้าหนึ่งเก้าห้าเจ็ดเก้า แล้วก็ ห้า เจ็ดเจ็ด ห้า หนึ่งหนึ่ง ห้าเก้าเก้า กันบนห้านะคะ วันนี้กันเบิ้ลหามนะคะ กันเบิ้ลนะคะวันนี้ ตอง นะคะ กันเบิ้ลหามตอง อันนี้เป็นชุดสามตัวนะคะ หนึ่งเจ็ด หนึ่งเก้า เจ็ดเก้า สี่แปด หนึ่งเจ็ดเจ็ดหนึ่งเก้าเก้า เจ็ดเก้าเก้า ชอบห้าเจ็ด วินห้าตัวนี้ ตามสถิติเขาก็มาครั้งเดียวนะคะ ใช้แล้วก็ไม่ใช้อีกนะคะ ที่ฉันจะมีชุดกันให้นะคะ ที่ฉันจะมีชุดกันให้ ชุดกันสามห้าหกเจ็ดแปด ถ้าชุดเด่นมาแล้วก็ไม่ใช้อีกนะคะ สามห้า สามหก สามเจ็ด สามแปด ห้าหก ห้าเจ็ด ห้าแปด หกเจ็ด หกแปด เจ็ดแปด กันเบิ้ล หาม ตอง กันเบิ้ลหามตองนะคะวันนี้ ที่ให้ชุดกันไว้ก็เพราะว่า ในชุดวิน ห้าตัวเขามักจะมาครั้งเดียว นะคะเพราะพอเลขน้อยโอกาสก็น้อยนะคะ เลขมากโอกาสก็มาก นี้เป็น ชุดเด่นนะคะ ก็หากท่านผู้ชมไม่ชอบเลขเยอะก็ให้ใช้ชุดเด่น นะคะ ให้ใช้ชุดเด่น มาแล้วก็ เลือกใช้นะคะอันนี้ถ้าจะใช้สองตัวใช้หนึ่งกับแปด ตัวนี้ ปกติ วี ไอ พี เด่นที่หนึ่ง นะคะ ถ้าใช้สองตัวใช้หนึ่งกับแปดนะคะก็จะเป็นเจ็ดหนึ่งแปดนะคะ เจ็ดหนึ่งแปด ฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะคะ ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิดใช้เพื่อความบันเทิงเท่านั้นสวัสดีค่ะ